สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ วันนี้ถ่ายอยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ Mitsubishi Pajero นะคะ วันนี้ลูกค้าเข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ พร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ เดี๋ยวมีฟังก์ชันอะไรบ้างทำงานยังไง มาชมกันเลยค่ะ มาเลย นี่นะคะ เริ่มด้วยจากด้านหน้าเลยนะคะ จะมีสวิตช์ค่ะ สามารถสั่งเปิดปิดจากปุ่มนี้ได้เลยนะคะ นี่หากเปิดไฟจะมีระบบไฟเดิมของรถติดมาแบบนี้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย สั่งได้ทั้งเปิดและปิดเลยค่ะ เดี๋ยวลองเปิดกันนะคะ นี่สายไฟค่ะ เก็บเรียบร้อยสวยงามเลยจากพี่ช่างมืออาชีพของเราเลยนะคะ งานเนียบๆแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะเป็นในส่วนที่ฝาท้ายนะคะ สามารถสั่งปิดจากสวิตช์ตัวนี้ได้เลยนะคะ แล้วที่ลูกค้าจะได้ไปยังมีในส่วนของ safety ที่เป็นกันหนีบอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวลองใช้งานกัน นี่นะคะหนีบเบามากๆเลยค่ะ ฝาท้ายก็จะเด้งกลับขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ ปลอดภัยแน่นอนเดี๋ยวลองปิดอีกครั้งค่ะ นี่ลงมานิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นในส่วนของปุ่มเปิดเดิมนะคะ ไม่ต้องออกแรงดึงหรือกระชากแล้วค่ะ สบายยิ่งขึ้นนะคะ นี่ ต่อไปค่ะเป็นในส่วนของตัวรีโมทค่ะ ใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าเลยนะคะ ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใด ๆ เลยค่ะ สั่งได้ทั้งเปิดและปิดเลยนะคะ จากตัวรีโมทเดิมได้เลย นี่ค่ะ ต่อไปค่ะที่ขาดไปไม่ได้เลยเป็นในส่วนของตัว kick sensor หรือว่าเซนเซอร์เท้าเตะนั่นเองนะคะ จะอยู่ในด้านนี้เลยนะคะ เดี๋ยวถาจะลองเตะให้ดู นี่เซนเซอร์เราแม่นยำมากๆค่ะ เซนเซอร์จับไวด้วยนะคะ แบบนี้เลย ก็มีทั้งหมด 4 ฟังก์ชันนะคะ เปิดปิดจากด้านหน้าค่ะ เปิดปิดจากที่ฝาท้ายนะคะ เปิดปิดจากตัวรีโมทเดิม แล้วก็ kick sensor ค่ะ หากถ้าใครสนใจสินค้าดีๆแบบนี้นะคะ ติดต่อสอบถามเราเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพจ JSPRO นะคะ หรือว่าตัว @ แล้วก็ตามด้วย JSPRO ได้เลยค่ะ แอดมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมของกับเราได้นะคะ ยินดีให้บริการนะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ